เอากุ้งมากุ้งมา
อ้าวมึงก็ให้ตะกูแก้วกูมาเนาะ
เออ จิ้มจิ้มแบบนี้จิ้มจิ้มแล้วก็คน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 ชนชน
โอ้โห
ไอ้ใส่ปากใส่ปาก
ปากมึงไงไอ้มันตึกใจมึง
ใส่ปากอ้าเอาผักเอาผัก แม่เอาผัก เอา กินมั้ยเนี่ย
ปากเสื้อปากเป็น
กินแล้วสิพาไปหาลูกเขยไหมตัวเจ้าก็ไปหาพ่อปู่ให้ข่อยไหม
นุ่มผมยาวบ่ล่ะ
บ้า
อ๋อผู้ใหญ่สัน
บ่มาผมยาวยันมีเหา
อ๋อ ตู้มีผมสั่นมาบอกเขาไปเที่ยว
เอาตู้มีแมว10 คนน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นก่อนที่แล้วนะ ไม่ใช่เกียบน่ะ
เออ
โอ้ยไปใส่กับคนแมวไปน้ำปั่นปอบไปเนาะมึงว่าบ่ ไม่ใช่เกียบบ่ธรรมดาเนี่ย ไม่ใช่เกียบบ่ธรรมดาได้ล่ะ
มันมีแมว10 ตัว
มีแมว10 ตัวใส่เอาแมวไปน้ำ พาไปสัมภาษณ์แล้วอยู่
เอาใจดีเนาะสิแบกคือเจ้า อุ้ย จะไปซื้อขวดไม่บ่
เบิดอีกแล้ว
เบิดอีกแล้ว
แต่เวียนตกดินด้วยอีปอกันโอ๊ย เอา
แม่ ใครก็เป็นวินวิน เออ
ที่ดีน่ะ
วินแม่ เอ้า พี่ลียังก็ไม่ให้แต่กูวินจังสิ
แม่งบาทเนี่ย
ไปกินยี่ห้ออื่นนะจ๊ะ มึงจะมาเป็นทรงเนี่ย
โอ้ย
เป็นปวดหัว
ไอ้กูเอิ้นรถลีไฟมึงมาอีปล่อยอาฟาดจับมึงมาเห็นเหรียญเห็นหัวอยู่นี่เด้อ
ปาด ห่อนี่ก็กินเปรี้ยวๆจนเบิดห่อนี่
สิแตกก็ไปทำไมล่ะน่ะ
อ้าวคือมานะเดี๋ยวเนี่ยฮะ
อย่าอยู่มากกว่าเราแล้ว
มันนางมันตัวเนี่ย
กว่ามึงแกล้งตัวเนี่ย
มันแกล้งๆอย่างนางมันลายแล้ว
เอาอีห่างวกตามึงเอ้ยกูบ่ทันได้เว้าหยังอยู่แท้นี่กูสิปล่อยสิด่ามึงสิแตกจนเบิดเนี่ย
ออกไป นางมันลายออกไป
กูเนี่ย
ออกไปอย่ามาอยู่กับฉัน
เอา ยังงี้มโนไปอีกแล้ววาดภาพไปอีกแล้ว กระชาต้องแดงนะมันจูไฟเข่าบัวบัวอยู่แล้วปอ มึงไงไปเถอะเดี๋ยวเป้ากิน
ว้าย ยายนี่
ผู้ใดเฮ็ดน้ำจิ้มเดี๋ยวนี้ มึงบ่
เออ
มึงก็เฮ็ดกี่ไร่ครับแก
โอ้ย สิไปปรุงไม่อยู่ดอก ปรุงสุรสใส่จากซอง กินไปอย่าป้อยอย่าด่าอย่าจ่มให้คน มีแฮงแหละ บ่เฮ็ดหยังล่ะ นับมื้อนับเว็นเนี่ยยังหนักหนาไปหนา
เอ้า สูแม่นไผจ่มอยู่เดี๋ยวนี้ กูคือนั่งหัวอยู่ซื่อๆ มีแต่มึงได้เว้า อีห่ายำตับมึงเอ้ย กูเว้าว่าหาคำอยู่เดี๋ยวนี้ มีแต่มึงเด้ อีปอ เอาสิแตกเข้าไปแล้วก็มาว่ากูจ่ม หลอนกันเนาะมึงเนาะ กินจนหลอนเนาะ โอ้ย กูละเบิ่งบ่ออก บอกบ่
ไปซื้อมาให้ข่อยลังหนึ่งเด้อเนี่ย
แม่มึงบาดเนี่ย กูสิบ่ทุกข์ตายซะบ่ สิแตกมื้อละสามขวดซั่วสิค่ำ เอา มึงมีประโยชน์หยังล่ะปอ
เจ้าบ่ได้ตาอันนั้นดอก ข่อยนี่เป็นโรคตับโรคไตตายก่อน เจ้าก็ซื้อมาโลด นี่ล่ะ เจ้าอยากได้เงินประกันน่ะ ก็ซื้อมาเนี่ย ซื้อมาเป็นลัง เฮ็ดไว้จัก 10 ล้านบัดเนี่ย
ตัวสิตายกูสิบ่ทุกข์ซะบ่สู
บ่ทุกข์ดอก สิกินมื้อละลังเลย เมี้ยน กินแล้วรู้จักเมี้ยน
เอา
มันนี่เมาแล้ว
เอา
ไปนอนแล้ว
เอา โอ้ย อีห่ายำตับยำไตมึงเอ้ย กินสิ้นกินอย่างมึง ห่าฟาดตับฟาดพุงมา สิแตกจนเกลี้ยงคนรอดพอ 30 นาทีมึงเกลี้ยงไหนมึงสิบ่ตาย พูดน่ะย่างเซแลๆ ไปเยี่ยวแตกความ ห่ายำไส้ยำพุงมึงเอ้ย กูมาสูนอีป่อแห้งจะสู